สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กิจกรรมแจก EP ที่ 2 ก็มาแล้วนะครับ กิจกรรมนี้เกี่ยวกับ Facebook อีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับโพสต์ เกี่ยวกับกลุ่มผมนะครับ กลุ่มซื้อ and ขาย and ฝากนะครับ มีสมาชิก 130 คน นี่ครับผม กลุ่มผมก็ไม่มีอะไรมากหรอก เป็นกลุ่มขายเนาะ กิจกรรมคือว่าผมจะอธิบาย ผมจะให้ทุกคนอ่ะ ที่อยากได้รหัสผมอ่ะ บอกความ เอ้ย ไม่ใช่ว่ะ ให้บอกความรู้สึกกับช่อง channel ของผม Non GamerTV นะครับผม บอกความรู้สึกข้อความไหนโดนใจรับรหัสไปแดกเลยนะครับ ไปแดกเลย เอาแบบขอซึ้งๆนะครับ น้ำตาร่วงเลย นี่ผมจะโพสเลยนะครับ โพสสดๆตอนนี้เลย โพสแป๊บ เอ้า ตายห่าแล้ว เริ่มรูปภาพเสร็จแล้วนะครับ นี่เหลือแต่โพสนะครับ ผมจะโพสเลยนะครับ ไป 1 2 3 บุบ รอแป๊บนะครับ รอสักแป๊บนะครับ โพสเสร็จแล้วเรียบก็กดมานี่ครับ กดความคิดเห็นตรงนี้ครับ เห็นว่า ผมจะเอาว่าแค่ โดน โดน ไม่โดนใจ ก็พอ เนี่ยก็รีบเข้ามาคอมเมนต์นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์กลุ่ม ผมให้อนุมัติทุกคนเข้ามาครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับผม